จะไม่พูดคำนั้นกันจะไม่พูด
ไอพีนะไอพีนะ
ไอ้กูกูมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยว่ะเพื่อน
ว่าไง
คือเมื่อกี้กูไปแทงบาร์มาเว้ยกูไปถ้าให้กูพูดกับพวกมึงตรงๆเลยนะคือกูอะรับเขาไว้ขอแทงน้ำเงินถูกป่ะแก๊ง จี ซี ขอแทงน้ำเงินแล้วทีเนี้ยกูอะก็ไปรับมาแล้วทีเนี้ยแซงสองแสนแล้วทีเนี้ยกูโดนแล้วทีเนี้ยพอพอเล่นจบปุ๊บอะเขาบอกว่าเลขอะไรครับเหมือนเขาแบบงงอะเหมือนเขาสับสนอะเขาคิดว่าเขาแทงแดงมั้งใช่กูก็เลยบอกว่ากูเลยบอกว่าเออกูก็บอกเลขไปแล้วกูได้เงินมากูก็รีบวิ่งกูก็รีบขับรถหนีมาเลยใช่แล้วทีนี้เขาโทรตามตอนนี้เขาโทรตามกู
ไม่ไม่ไม่แก๊งแก๊งอะไร
แก๊ง จี ซี เพื่อน จี ซี จี ซี
อ๋อ จี
ใช่เพื่อนแล้วแล้วแล้วทีเนี้ยกูอ่ะก็พยายามคุยกับเขาอยู่ว่ากูอ่ะรับแดงใช่กูใช้เหลี่ยมอยู่เพราะเพราะเพราะตัวเขาเองก็น่าจะสับสน get ปะกูเลยกูก็เลยถามว่าเออนะมันมีหลักฐานอะไรไหมครับแบบชัดเจนว่าแบบเออคุณนู่นนั่นนี่แบบรับนั้นจริงๆอะไรเงี้ยกูก็เลยคุยไปเขาแบบเออมันไม่รู้ครับว่าแบบเขาเขาไม่รู้ไงว่ามันใช้หลักฐานอะไรได้บ้างกูก็เลยบอกว่าไม่น่าได้หรอกมั้ง roleplay อะไรเงี้ยกูก็ปั่นไปเออแล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยคือกูกำลังจะหาทางออกอยู่คือมึงก็รู้ใช่ป่ะว่าแก๊งเราปกติไม่เคยยอมใครถูกปะล่ะ
ตีแม่งเลยวะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่งั้นเบาก่อนเบาก่อน
กูมีเกาะกูมีเกาะอยู่สิบเก้าตัวเนี่ยมึงใจเย็นๆมึงค่อยๆคิด
คืออย่างงี้
ชุบอยู่ห้าอันนะถ้าพวกมึงตายกูชุบใครไม่ได้
คือได้เขาเขาโทรตามกูสองคนเลย จี ซี
จี ซีเลยเหรอ
ใช่ จี ซี เขาโทรตามกูสองคนเลยกูกูกูเลยบอกว่า
ไม่ ไม่เอาไม่ไอไอเรื่องเรื่องที่คุยอ่ะมึงเอาไว้เป็นช้อยที่สองเรื่องแรกอ่ะเกาะมึงพร้อมกันไหม กูไม่รู้หรอกมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกาะมึงพร้อมไหม
ไม่พร้อม
แต่ถ้ามันรู้อ่ะมันเอาแน่
กูว่ามันกูว่ามันรู้แหละเกาะเกาะตอนนี้ตัวละเจ็ดพันนะตอนนี้ตัวละเจ็ดพันนะ
ถ้ามันรู้ว่ามันเอาแน่ไอไอไอเรื่องไอเรื่องที่เนี่ยมันมันมันเหลี่ยมได้อยู่ไหมแบบว่าเออนั่นน่ะ
กูก็เลยเหลี่ยมคุยอยู่กูกูจะไปเหลี่ยมแบบประมาณว่าไม่ก็กูก็บอกว่าไอเจไอเจมันเข้ามาใช่ไหมกูเลยบอกเจว่าเออเจมึงอยู่หน้าโต๊ะบาร์ใช่ไหมเออมึงก็มึงก็ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมว่าเออกูอะรับรับน้ำเงินจริงๆเอ้ยกูรับแดงจริงๆอะไรเงี้ยแบบปั่นอะปั่นสู้อะใช่เพราะเขาไม่มีหลักฐานไงเขาก็ลืมตัวเหมือนกันงั้นเขาก็คงไม่ให้เงินผมมา get บ้างเพื่อนใช่ก็เลยปั่นแล้วตอนนั้นผมจะเอาคนเราไปช่วยกันคุยเว้ยไม่ต้องเสียตังค์
เอาเอาเอาคนเราไปช่วยกันคุยเหรอ
ว่าเอาแบบวิลลี่อะไรเงี้ยวิลลี่โทรอะไรเงี้ยใช้เหลี่ยมยืนเป็น back จับไม้โชว์อะไรเงี้ย
มึงมึงฟังกูนะให้กูคุยจริงเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องเพื่อนเดี๋ยวกูคุยเองกูบอกไว้เฉย
ดีกว่านะ
กูบอกไว้เฉย
เอ้ยแบบแบบเลยมันมันไม่มีบิดบาร์ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่บิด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 ไม่ได้เพื่อนถ้าบิดโดนเพื่อนแต่อันเนี้ยคือมันเป็นการแบบเข้าใจผิดเพื่อนแล้วไม่มีหลักฐานเพื่อน
ก็คุยก็คุยเหลี่ยม
เราใช้เหลี่ยมในการเล่นไงเพราะว่ามันคือ roleplay ไงเพื่อน
สวย
ใช่คือเราไม่ได้บิดแต่เป็นการเข้าใจผิดดังนั้นเราใช้เหลี่ยมในการเล่น roleplay ไงเพื่อน
เออเอาเอาคำพูดแบบเหลี่ยมดีๆนะแบบว่าเราแบบ
ใช่เพื่อนเราใช้เหลี่ยมในการเล่นเว้ยกูก็เลยจะไป
คนอื่นอ่ะ
คนมีเรื่องกูไปหาเกาะละ
มีมีเกาะคนละเท่าไหร่
อยู่โต๊ะบาร์เพื่อนใครใครมาช่วยกูคุยได้นะ
พี่แต่เงินทั้งบัญชีผมมีอยู่ศูนย์นะมีอยู่เก้าร้อยห้าสิบ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ากูไปแล้วยังไงบอก
เจอกันแล้วพี่เจอกัน
เดี๋ยวกูไปเคลียร์ปัญหา
ลำบากเลย
ตอนมอแล้วเจอกันตอนมอแล้ว
ฮัลโหลวิลลี่มามาแล้วใช่ไหมเพื่อนเพื่อนมึงอีกแปดคนเคลียร์มาให้หมดเลย ฮัลโหลเจเจไม่ได้ไหนเจเพื่อน เจ ไอเจเดี๋ยววะ
เออว่า
เจไม่ได้ไหนเจไม่ได้ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูพามึงมาเข้าแก๊งนะพี่ไบร์ทมาแล้วใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงมึงเดี๋ยวมึงขึ้นรถมากูมา
ได้ ได้ได้ได้
ก็คืออย่างงี้เจ เดี๋ยวกูจะไปคุยกับแก๊ง จี ซี นะกาเซียล่ะ แล้วทีเนี้ยคือเหมือนที่กูคุยกับมึงเมื่อกี้ก็คือเขาว่ากูเขาแทงเขาว่า แทงน้ำเงินกูก็เลยรับใช่ไหมแต่เนี่ยเหมือนเขาเข้าใจผิด แล้วทีเนี้ยเขาให้เงินกูไอ้เนี่ยกูจะใช้เหลี่ยมก็คือกูอะแทงกูอะรับแดงไม่ใช่รับน้ำเงิน get ปะแต่ทีเนี้ยกู feel แบบว่าเหมือนมึงก็อยู่ตัวบาร์เออผมก็ได้ยินนะว่าเออเนี่ยเพื่อนผมก็รับเพื่อนเพื่อนผมรับแดงจริงอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดถ้าเป็นไปได้ก็แบบงั้นเดี๋ยวเรื่องมันจบง่ายๆงั้นแบ่งแบ่งคนละแสนก็ได้ครับอะไรเงี้ยใช่ปะ ลองลองวัดเหลี่ยมดู roleplay อะเพื่อน roleplay ใช้ roleplay เข้าสู้ใช่ปะเนียนๆนะเจเนียนๆนะไม่ลกนะเพื่อน
กูจะบอก แล้วมึงก็โยนมากูแล้วกูจะบอกว่า แต่ผมได้ยินเป็น
เอ้ยบุญบุญบุญทำอะไรอะบุญ
กำลังกำลังไปเคลียร์ปัญหาเพื่อนเดี๋ยวกลับไปกัน
อ๋อคือ เลขหนึ่งแปดเจ็ดแปดโอนเงินให้หน่อยสักสองพันมีไหม
เท่าไหร่อะเพื่อน
สองพันสองพัน
อ๋อเลขเลขอะไรเพื่อนเลขอะไร
หนึ่งแปดเจ็ดแปด
มันโอนที่นี่มันโอนไม่ตัดมันโอนไม่ตัดบัญชีหรอ
มันหักไปเยอะหักไปเยอะโอนแล้วโอนแล้วโอนแล้วเข้าปะ
พีทป่ะชื่อพีทป่ะ
ใช่ใช่พีทพีทใช่ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับผมอันนี้อยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวไปคุยครับ
โต๊ะบาร์ครับโต๊ะบาร์
โอเคครับกำลังไปครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงคุณจัด คุยเสียงคุณจัด
ระดับกาเซียเลยนะเว้ย
อะไรอะ
ระดับกาเซียเลยนะเว้ย
เฮ้ยโหมึงอย่าตื่นเต้นดิขวยเราคุยได้ถูกปะล่ะ
ใจเย็น
ตั้งติดิ
ฮัลโหลพี่ผมอยู่ตากับพี่บ้าอู้พี่ทำไม
มาแล้วครับ จี ซี มาแล้วครับ
ลองไฟเลยไหมกับพี่บ้าคนล่อพี่
แดงสามแสนไหมครับเฮีย
อ๋อคนนี้ใช่ไหมครับ
คนไหนแดงสามแสนครับคนไหน
ได้ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับพี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ใช่ครับใช่ใช่
มีมีข้าวขายสักจานไหมครับผมผมจะลงมาครับมีมีข้าวขายจานหนึ่งไหมครับ
ไม่มีครับ อยู่ อยู่ไอ้นี่พี่สวนสนุกพี่เหลี่ยม
ไม่ใช่ปีห้าแสนป่ะครับ
เฮ้ย เขาเรียกใครวะ
พี่ตั้มสวัสดีครับพี่
สรุปแล้วเราเอาทางออกยังไงดีครับมันมันมัน
เฮ้ย
สรุปเราเราเราเอาไงดีครับ
ก็น่าผมว่าน่าจะต้องได้ครับเพราะว่ายึดตามคำพูดผมอะครับพี่
อ่าฮะ
ยืม บี เอฟ หน่อยพี่
ยึดตามคำพูดที่ผมยึดตอนแรกครับ
ตีบูไม้
ก็คือต้องต้องคืนเงินหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ได้สี่แสน
ขอโทษนะครับเฮีย
อะไรนะครับ
ค่าแทงด้วยอีกสองแสนแล้วก็ผมอีกสองแสนครับ
ผมผมว่ามันมันเป็นการเข้าใจผิดอะครับผมผมตัวผมเองก็ถ้าผมจำไม่ผิดผมรับรับแดงอะครับแต่เพื่อนเพื่อนผมมันก็ได้ยินไงงั้นเอาเป็นว่าจั่วกันก็ได้ครับเท่าทุนอะจะได้
ไม่ไม่ครับพี่เพราะว่าผมผมพูดอะครับพี่ผมก็ได้ยินนะครับ
คือน้องผมก็แทงสองแสนนะแล้ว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 เฮียก็รับอะเฮีย
พี่ผมก็ได้ยินเพราะว่า
ใช่ใช่แต่แต่ไม่แต่ผมผมรับแต่ผมรับแดงไงถ้าผมจำไม่ผิดอะงั้นงั้นงั้นคุณคุณคุณก็คงไม่ให้เงินผมถูกไหมครับ
เปิด ไม่อันนั้นคือผมนี่ผมเข้าใจผิด
ใช่ใช่ก็ถึงถึงบอกไงครับว่าคุณเข้าใจผิดตัวผมเองก็เข้าใจผิดเหมือนกัน
แต่ว่า ไม่แต่แต่ก็ต้องยึดตามคำพูดผมหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนผมพูดผมก็พูดว่าผมแทงน้ำเงินไม่มีคำว่าแดงเลยแต่ผม
เพราะเพราะว่า ผมไม่ครับตอนนั้นผมแทงแดงไงครับหมายถึงอะตอนนั้นอะมันไม่ผมถึงถามไงครับว่ามันมันใช้หลักฐานอะไรบ้างครับถ้ามันใช้ได้จะได้แบบคืนคืนให้เพราะว่าเออถ้าอิงตามหลักฐานอะไรเงี้ยครับ get get ไหมครับถ้าถ้ามันอิงอิงตามหลักฐานได้เดี๋ยวผมคืนคืนเงินให้ครับผมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วครับ get get ไหมครับใช่หรือจะคืนตอนนี้เลยก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นการเข้าใจผิดไง
ไม่ถ้าถ้าใช้หลักฐานมันจะเป็นอีกแบบอะครับเข้าใจไหม
อันหนึ่ง
เพราะว่ามันมันบิดไม่ได้ถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับมันบิดไม่ได้ครับมันเป็นการเข้าใจผิดเฉยๆไง
ฮัลโหลพี่โปพี่
ไม่ครับมันไม่เข้าใจผิด
ว่าไงนะ
มันไม่ได้เข้าใจผิดนะ
พี่พี่ไว้เขาบอกว่าเขาอยู่สภาแล้วพี่
เออบอกบอกขอรอสภาไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุย
ให้ให้พี่วิลลี่ไปแทน
คือน้องมันแค่แทงถูกแล้วมันก็เปิดให้เงิน
ใช่ผมมาเบอร์กับตาที่แล้วเพราะว่าตาที่แล้วผมมาแทงแดงผมมาเบอร์แต่ว่าตามที่ผมพูดก็คือผมแทงน้ำเงินก็ต้องน้ำเงินนะครับตามต้องตามต้องยึดตามที่ผมพูดอะถูกไหมล่ะครับ
แต่แต่มันคือถ้าสมมติว่าคุณไม่เข้าใจผิดคุณก็คงไม่เอาเงินให้ผมอะ get ไหมครับ
ไม่ตอนแรกผมบอกเลข ไอ ดี แล้วครับแล้วคนก็เงียบผมก็เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับคือพอพอแทงเสร็จคุณบอกว่า ไอ ดี อะไรครับคุณคุณพูดขึ้นมาก่อนนะครับมันก็ทำแบบสับสนกันไปหมดเลยดังนั้นผมมองว่าถ้าจะคุยง่ายๆเอาเอาหลักฐานมามามาก็ได้ครับเพราะว่ามันมันบิดไม่ได้ดิถูกไหมมันมันได้ใช้หลักฐานได้ถูกไหมครับคุณคุณมีหลักฐานไหมครับถ้าคุณมีหลักฐานก็มามาเอาเงินได้เลยครับ
ไม่ก็ นี่พี่ผมพี่ผมก็อยู่แต่ถ้าใช้หลักฐานอีกแบบอะมันก็เป็นอีกแบบไง
มันแต่แต่มันคงไม่เป็นไรมันเป็นเป็นเป็นอะไรเหรอครับเพราะว่ามันมันมันไม่
เป็นอยู่แล้ว
ไม่ให้นี่นี่มันไม่ให้บิดนี่ถูกไหมครับตามหลักแล้ว
ใช่ครับเป็นอยู่แล้วครับเพราะว่ามันก็เหมือนบิดอะครับเพราะว่ายังไงมันเข้าใจผิดกันมันก็ต้องควรมาคืนนะครับเพราะว่าผมมันก็ได้ยิน
ใช่ ไม่ครับคืนคืนผมคืนได้ครับผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับแต่มัน
ไม่คืนแบบอันนี้ด้วยอะค่าแทงด้วยอะสองแสนแล้วก็
คือน้องมันแทงถูกแล้วมันน้องมันแทงถูกแล้วมันเปิดให้เงินนะครับเข้าใจไหม
ค่าที่ มันก็ต้องยึดตามที่ผมพูดอะถูกไหมล่ะ
คือแทงแทงถูกแล้วเปิดให้เงินอะหลักๆคือแค่นี้เลย
ใช่
เข้า
ถ้าเข้าใจผิดคุณก็ต้องรีบพูดตั้งแต่นี่แล้วดิ
ใช่
ตั้งแต่ที่
ไม่มันมันเข้าใจผิดไงผม
เปิดไฟแล้วอะ
ผมเลยบอก ไอ ดี ไปเพราะมันเป็นการเข้าใจผิดไงครับ
ก็นั่นแหละครับเข้าใจผิดครับแต่ว่าน้องมันแทงถูก
ก็ใช่ไงก็ก็ต้องยึดตามที่ผมพูดไงถูกไหมล่ะครับก็คุณพูดว่ารับไปแล้ว เพราะว่าคุณเป็นคนพูดว่ารับเอง มันก็ผมก็ต้องน่าจะได้อะ
ไม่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 แต่ว่าตอนตอนที่ว่า ตอนที่ว่าเพื่อนผมมันพูดอะผมได้ยินนะว่ามันมันบอกว่ารับรับแดงนะครับ
เอาเอาง่ายๆเลยคือจะไม่คืนใช่ไหมพี่ชายง่ายๆเลยเป็นหลักเลย
ไม่เขา ไม่เขาเขา เขาไม่ได้พูดว่ารับแดงครับ ผมอะบอกว่าแทงน้ำเงินสองแสนมีคนรับไหมแล้วเขาบอกว่ารับ จี ซี ใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่าใช่ครับ
ไม่คือตอนเนี้ย
เขาไม่ได้พูดว่ารับแดงครับ
แป๊บแป๊บนึงนะครับได้ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ไม่เอา
ได้ยินครับ
เอาเอา
เดี๋ยว
คือ
เอางี้ครับ
คือจะไม่คืนใช่ไหมพี่ชาย
ฟังผมก่อนครับผมผมผมยังไม่ได้พูดเลยครับฟังผมก่อนครับใจเย็นครับใจเย็นคือเดี๋ยวผมคืนให้ครับเดี๋ยวผมคืนให้โอเคไหมครับ
ง่ายๆเลย
ผมคืนให้
แล้วก็
แต่
ค่า
ไม่โอเคครับคือจะต้องได้กำไรเลยครับ
แทงอีกสองแสน ก็รวมเป็น
อะไรนะครับ
แล้วก็ค่าแทงอีกสองแสนก็เป็นสี่แสน
คือจะเอากำไรที่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคครับงั้นงั้นเดี๋ยวผมคุยกับเพื่อนไปนึงนะเพราะผมหุ้นกับเพื่อนไงแป๊บนึงนะครับมาเพื่อนเดี๋ยวมานี่หน่อยมึงมานี่หน่อยเจฮัลโหลเอ้ยมึงมึงรู้ป่ะเพื่อนคือเมืองเนี้ยมันมันบิดบาร์ไม่ได้ถูกป่ะเพื่อนแต่ทีเนี้ยมันเป็นการเข้าใจผิดอ่ะคือมันมันใช้เหลี่ยมในการเล่นไม่ได้เหรอวะเพื่อน
ไม่มึงก็บอก
ถามดีกว่าว่าพี่ชัวร์
ก็บอกไปเลยว่ายกยกไปเลย ยกยกได้ไหมก็คืนแต่เงินต้นอ่ะ
ก็ก็กูกูจะยกเพื่อนแต่เหมือนเขาจะเอาค่าที่เขาได้ของกูด้วยเพื่อนสองแสน
ยไปเลย เพราะว่าเขาเขามาทำให้เข้าใจผิดเองว่ะไอ้เหี้ย
ใช่
ทำได้อะ
เออทำอะไรได้บ้างวะงั้นเดี๋ยวกู ticket แอดมินมาคุยได้ป่าวะ
ยกแต่เงินต้นคืนเขาไปเลย
ใช่กูยกเงินต้นคืนได้เพราะเขาเข้าใจผิดเองอะแล้วตามตามตามหลักแล้วอะคือถ้าเราจะเล่นเป็นแบบมันเป็นการเข้าใจผิดคือมันเดิน story ในเมืองได้ get ปะก็คือมันเป็นการเข้าใจผิดไงก็คือเขาไม่รู้ไงแล้วถามว่า
มึงมึงเล่นที่คาสิโนจริงๆอ่ะถ้าถ้าแบบว่ามึงมึงลงช้าแล้วมึงลงอะไรอย่างเงี้ยเขาคืนแต่เงินต้นนะไม่ว่ามึงได้หรือเสีย
ฮัลโหลโป
ตามตามหลักคาสิโนอ่ะอันนี้เลย
พี่เคยไปเหรอพี่
เคย ไม่เคย
คือกูอะคืนคืนทุนให้มันได้เว้ยแต่เหมือนเขาเอ้ยคืนต้นให้มันได้เหมือนเขาจะเอาทุนด้วยดิทุนที่เขาได้จากกูสองแสนกูกูเลขกูเลขหนึ่งสองสี่กินมาให้หน่อยไอ้ที่มันทำให้หน้า
ไหนเข้าวะเอาบัตรบัตรเข้ามายัง
ไอเนี่ยเดี๋ยวมาคุยไหมเนี่ยมาช่วยกูคุยไหมเนี่ย
โอ้จีซีเหรอ มันรู้จักกันนะดิกูไม่รู้จักน้องไม่อยากคุยอะดิ
ใช่ คือคือผมมา
ไม่ถ้าถ้ามันก็
คือผมมาแค่แค่จะใช้เหลี่ยมในการเล่นเว้ยเพราะว่าเขาเข้าใจผิดเองไง
มันบอกไม่ใช่ว่าเลขอะไรอ่ะแล้วมันก็บอกเลขมันแล้วมันก็
คือเขาเขาเข้าใจผิดไงคุณดู get ไหมครับเขาเข้าใจผิดไงผมก็เลยจะใช้เหลี่ยมในการเล่น และทีเนี้ยคือถามว่ามันมันบิดมันบิดได้ไหมครับมันบิดไม่ได้ครับเพราะว่าบาร์เขาไม่ให้บิด แต่ทีนี้เราบิดไหมเราไม่ได้บิดไงมันเป็นการเข้าใจผิดไงแล้วทีนี้เหมือนเหมือนเหมือนเขาบอกว่ามันมันคือทีนี้ผมถามว่าเอาหลักฐานมาแย้งได้ไหมเดี๋ยวจะคืนเงินให้เลยนะหรือไม่จำเป็นต้องใช้หลักฐานก็ได้ผมคืนต้นให้ได้แต่เหมือนเขาจะเอาดอกไงเพราะว่าเขาเข้าใจผิดเองถูกปะล่ะเดี๋ยวผมคุยกับแอดมินดีกว่าไอ้เหี้ยมันคุยได้ปะว่าเรื่องเนี้ยงงว่ะงงกับกฎว่ะกฎคือห้ามกฎคือห้ามบิดอย่างเดียวแต่เราไม่ได้บิดนี่เขาเข้าใจผิดเอง ticket คุยแอดมินแม่งเลยดีกว่า เราแค่จะใช้เหลี่ยมในการเล่นเว้ยเราคืนได้เว้ยแต่เหมือนเขาจะเอาทุนด้วยไงแค่บางทีแม่งไม่ได้ว่ะเฮียเขาเหลี่ยมเองเอ้ยไม่ใช่เขาแบบสับสนเองอะ คนยิ่งไม่ค่อยมีตังค์อยู่เข้าใจกันน้อยโหแก๊งเพิ่งขึ้นเว้ย แป๊บนึงนะ
โต เออ
เออ
ยังไงนั่นนี่
กูก็ตอนเนี้ยกูกูอะคืนต้นให้เขาได้แต่เหมือนเขาจะเอาดอกด้วยเพื่อน คือเขาจะเอาสี่แสนนะแทงสองแสนเขาจะเอาอีกแสนสองแสนของกู แต่แล้วตอนเนี้ย
เหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นยังไงวะ
เหตุการณ์ก็คือเขาแทงแดง อันนี้อันนี้ใครมาฟังอ่ะใครมาฟัง
พี่ไว้พี่ไว้พี่ไว้
ก็คือเขาแทงแดงเขาแทงแดงสองแสนแล้วเขาเขาแทงแดงสองแสนแล้วกูก็รับแล้วทีเนี้ยพอเล่นจบอ่ะเขาอ่ะเอาเงินให้กูเหมือนเขาถามไอดีกูมั้งกูก็เลยงงเออกูก็เลยก็เลยรับรับมาเพราะว่าคือก็คือเขาบอกเลขไอดีกูไงเออกูก็เลยรับซะ พอพอกูรับเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ
ฮัลโหลครับเสร็จยังครับ
ยังยังครับยังคุยไม่เสร็จครับขอขอคุยไปหนึ่งครับ เออกูเปิดวงเล็กนะก็พอพอแบบ
อืม
พอคุยใช่ป่ะทีนี้กูก็รับมาปุ๊บแล้วกูก็บอกเลขไอดีเขาก็เอาเงินให้กูไว้สองแสนอ่ะพอพอให้เงินพอให้เงินเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็โทรตามมาบอกว่าเออผม อันนี้ใครมาฟังอ่ะใครมาฟังอ่ะขอคุยธุระแป๊บนึงได้ไหมครับ นั่นแหละพอคุยเสร็จเขาก็บอกว่าเออ เขาก็โทรมาบอกว่าเอาเงินขอเงินคืนได้ไหมกูก็เลยบอกว่ามันเป็นการเข้าใจผิดอะไรเงี้ย แต่แต่เหมือนเขาจะให้กูคุยไหมนี่เขาจะมาจักอะไรแอบฟังอะไรกันเต็มไปหมดเลยวะนี่เฮีย นั่นแหละเออ กูกูก็เลยใช้ใช้เหลี่ยมไป แล้วแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาต้องการเอาเงินกลับไปกูก็เลยจะกูกูก็เลยเหลี่ยมไปว่าเออนะผมก็แทงแดงเหมือนกันนะเออถ้ามันมีหลักฐานอะไรเงี้ยถ้ามันมีหลักฐานอะไรเงี้ยเอาเอาหลักฐานมาตามยืนยันก็ได้จะได้เอาเงินคืนให้ รวมกับไอ้แบบที่เขาได้ด้วยกูก็ให้หมดเลยสี่แสนถ้าเขามีหลักฐานมาแย้งนะแต่ทีนี้เขาไม่มีหลักฐานกูเลยจะใช้เหลี่ยม roleplay ในการในการเล่นไง เหลี่ยม roleplay ใช่เพราะว่ากูไม่ได้บิดแต่มันเป็นการเข้าใจผิดไงถูกถูกปะมันเป็นการเข้าใจผิดก็คือเขาให้ตังค์กูเองอ่ะ เขาขอเลขไอดีกูเองอ่ะอะไรเงี้ย ใช่ ทีเนี้ยตอนเนี้ยเขาคือคือตอนเนี้ยเขาบอกว่าหลักฐานอ่ะมัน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 ใช้หลักฐานได้แต่ว่าเหมือนมันจะต้องเล่นอีกแบบกูก็ไม่เข้าใจเขาจะสื่ออะไรก็ไม่รู้ว่ะมันต้องใช้มันต้องเล่นมันต้องใช้หลักฐานอีกแบบกูก็งงว่าเขาจะสื่ออะไร
ก็น่าจะแจ้งนอกปะ
ใช่กูกูก็กูเลยจะถามแอดมินไงว่าเออถ้าถ้าสมมติว่ามันใช้เหลี่ยมในการเล่นไม่ได้กูก็จะคืนให้มันหมด เพราะว่ามัน เพราะว่ามันเป็นการ
ไม่แต่แต่แต่มันก็ต้องห้ามคืนกำไรมันนะมันก็เอาแต่ทุนให้มันนะ
เออก็ก็
โอ้ยกูคืนให้ได้อยู่แล้วแต่เหมือนตอนนี้เขาจะเอากำไรด้วย get ป่ะ
ก็งั้นงั้นถ้าเขาไม่ยอมก็เรียก ticket แอดมินเลยเราก็บอกว่า
ก็เนี่ยกู ticket ไปแล้วเพื่อนรอแอดมิน
ถือว่าเป็นโมฆะไปเลยคืนแต่เงินอ่ะ
ลงหัว กูก็ว่างั้นแหละกู
เพราะว่ามัน
ticket แอดมินไปแล้วกูอยากคุยกับแอดมินเหมือนกันว่ากฎมันเป็นยังไงมันใช้เหลี่ยมเล่นได้หรือเปล่าวะหรืออะไรเงี้ยกูงงจัดเลย
ไปไปดอมมินี่กันหน่อย เดี๋ยวพี่คุยกับเขากันแหละ
ฮัลโหลครับ
บุญบุญคุยเดี๋ยวบุญ
ครับครับไม่ครับไม่ครับ
คนคนคนไหนอะที่แบบว่า เออที่ว่าไม่ได้คืนตังค์น้องผม
ผมครับผมครับมันเป็นการเข้าใจผิดอะครับก็เลยคุยกันอยู่ตอนนี้
ผมจะ ก็คือ ก็คือฝั่งก็คือน้องผมบอกว่าคือมันมันเข้าใจถูกแล้วคือมันมันอยู่ด้วยกันสองคนถูกไหมก็คือ ก็ยังยังจะยอมจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งเหรอครับ
ไม่พี่เหลี่ยม
ใช่ครับผมผมอะผมให้ให้คืนทุนให้ได้เลยครับแต่ว่าคือเหมือนเขาจะเอาเอ้ยไม่ใช่คืนต้นให้เลยครับแต่เหมือนเหมือนเขาจะเอาทุนทุนด้วยครับที่เขา
สรุปสั้นๆเลย พี่เหลี่ยม
ได้ไป
เขาจะเอากำไรถูกไหม
ใช่ใช่ครับเขาเอาอะไรผมก็เลยงงว่ามัน
เอาก็ก็เขาแทงไปถูกไม่ใช่เหรอ
แต่แต่คือผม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 กำลังคิดอยู่ครับว่ามันมันสามมันมันใช้หลักฐานอะไรได้ได้เหรอครับหรือว่ามันเป็นการเข้าใจผิดอะครับสุดท้ายแล้วผมรับแดงอะครับ
อัน อันนี้อันนี้พูดอันนี้ถ้าพูดเรื่องกฎอะ
ใช่ใช่ครับผมอยากรู้เหมือนกัน
คือถ้าสมมติน้องน้องผมมีหลักฐานอะ
อ่าฮะ
ถ้ามันมีจริง ๆ ก็คือแดง
ครับ
เพราะว่าน้องผมถ้ามันเช็คแล้วมันมั่นใจว่ามันมีหลักฐานก็คือจะโดนแดงครับ ประมาณนั้น
แต่แต่น้องคุณเข้าใจผิดสุดท้ายแล้วถ้าใช้หลักฐานผมก็โดนอยู่ดีถูกไหมครับ
น้องผมเข้าใจผิดยังไงครับ ในเมื่อน้องผมแทงถูก
ไม่ครับก็
คือมันมัน
น้องน้องคุณให้ให้เงินผมครับ
มันแทงถูกแล้วมันเปิดให้เงินอะ
น้องคุณให้ให้เงินผมใช่ครับใช่ก็คือขอเลขไอดีผมครับพอแทงเสร็จ
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าจริง ๆ คุณควรให้เงินน้องผมถูกไหม
ใช่ครับแต่ใช่ครับถ้าตามหลักแล้วใช่ครับแต่อันนี้ผมถามหมายถึงเรื่องกฎไงใช่ที่เราจะคุยกันอะคือเรื่องกฎเมื่อกี้ที่ที่เราคุยกัน
อ่า ถ้าถ้าเรื่องกฎจริงๆมัน
ผมผมเลยงงว่า
ครับ
ในเมื่อมัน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  เรามันเป็นการเข้าใจผิดอะครับผมเลยมองว่ามันเอากฎมาเล่นได้ได้หรือเปล่ามันไม่น่าได้หรือเปล่าสำหรับมุมมองผม
ไม่ถ้าผิดก็ถามแอดมินเลยไม่ต้องให้เขามาเป็นคนมาตัดสินด้วย
เป็น ถ้ามันเป็นอย่างนี้ผมว่ามัน
ผมผมผมเลยตอนนี้ผม
ว่า
ticket แอดมินอยู่ครับให้แอดมินมาตัดสินครับว่าใครใครถูกใครผิดสุดท้ายแล้วผม
ได้ครับ
ผมผมผมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วผมคืนให้ได้ครับแต่อันนี้มันเป็นการเข้าใจผิดไงผมไม่ได้บิดไงพอพอเข้าใจมุมผมไหมครับ
เขาเข้าใจเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วคือน้องผมเข้าใจอ่ะถ้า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 คุณเข้าใจอย่างนี้แล้วอ่ะคุณเข้าใจว่าคุณอ่ะต้องต้องให้เงินน้องผมแล้วทำไมถึงแบบว่า ก็เข้าใจแล้วทำไมถึงไม่ไม่ยอมให้ให้มันจบจบอะครับ
ก็คือผมอะยอมได้ครับยอมยอมคืนคืนต้นให้แต่เหมือนน้องคุณจะเอาทุนด้วยครับทั้งๆที่น้องคุณเข้าใจผิดคือจริงๆตามหลักแล้วมันไม่ควรจะได้ด้วยซ้ำถ้าแบบมันคุยกันแบบมันเหมือนมัน
เนี่ย
เหมือนคุณน้องคุณให้แล้วมันคุยกัน
มันก็ทำเงินนะมันก็แทงถูกนะ
น้องผมมาแทงถูก แต่ว่าน้องผมมาเข้าใจว่ามันแทงผิดมันเลยให้เงินไป
ก็ถึงบอกครับว่า
แต่จริงๆคุณควรอะเอาเงินตรงนั้นอะคืนน้องผมแล้วก็เอากำไรที่น้องผมมาแทงถูกอะให้น้องผมด้วย
มันก็ต้องยึดที่ผมตามที่ผมพูดอะครับพี่
อย่างเงี้ยถึงจะถูกที่ผมอธิบายเนี่ย ถ้าอย่างนี้ก็คุณมีเหลี่ยมมาดิอย่างเงี้ยคือมันเข้าใจผิดอะไรมันผมว่ามันไม่ใช่อ่ะเนี่ย
คือผมมองว่าในเมื่อมันเป็นการเข้าใจผิดอ่ะมันผมก็ไม่ผิดที่ผมจะใช้เหลี่ยมในการเล่นหรือหรือเปล่าครับผมก็ใช้เหลี่ยมได้เพราะว่าน้องคุณเข้าใจผิดครับ get
งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้น้องผม ticket เลยก็ได้ครับ
ใช่ใช่ผม
ไม่มีอะไรนะครับ
ผมถึง ticket ถามนี่แหละครับเพราะว่าถ้าสมมติกฎมันไม่ได้จริงผมคืนให้ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่ไม่แน่ใจในส่วนนี้ ผมก็เลยจะคุยกับพวกคุณนี่แหละครับเรื่องกฎ
นี่ไง
ไม่เด็กไม่เด็กคือเขาไม่เด็กคือเขาจะไม่ให้เราอยู่แล้วอะเอาง่ายอะ
ไม่ผมเอ้าคือยังไงครับผมบอกว่าผมให้ได้ครับ
นี่ไงนายกมาแล้วนายก
เหมือนคุณ
ไม่บอกก็ก็คือไม่ได้ให้กำไรถูกไหมล่ะ
ถามนายกเลย
อ่ะ
ผมผมเลยจะถามนายกนี่แหละครับมันจะได้แบบเข้าใจได้ด้วยครับด้วย
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้อ่า
ใจเย็นกันนะโอเคครับมามาผม
ครับ อันนี้คือผมเพิ่งมา แต่ว่าเข้าใจละ เหมือนแบบน้องเนี่ย หัวขาวน้องผมไปแทงหน้าไอไปแทงกันกับคนนี้ ซึ่งน้องผมอ่ะเอาเหมือนบอกน้ำเงินซึ่งในโต๊ะอะมันถูกมันถูกถูกไหมครับ ซึ่งคนหัวแดงอ่ะควรให้เงินน้องผม แต่น้องผมอ่ะเข้าใจผิดว่าน้องผมอ่ะแทงผิดมันเลยให้เงินเขาไป แต่ว่าคนเนี้ยเขาอ่ะคืนทุนให้ได้ แต่ว่าไม่คืนกำไรที่แทงถูกให้เข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ
แต่คืนแต่ทุนอ่ะ แต่ไม่ให้กำไร เพราะว่าเหมือนเป็นเป็นการเข้าใจผิดอะครับเขาเลยไม่ให้คืน
ผมก็เลยใช้เหลี่ยมในการเล่นครับเพราะว่ามันเป็นการเข้าใจผิดถ้าให้พูดตรงๆ
อ่าเขาใช้เหลี่ยมอะครับ
ใช่ครับผมก็เลยใช้เหลี่ยมว่าเออเนี่ยในเมื่อเขาเข้าใจผิดผมก็เลยจะคืนแค่แบบต้นเฉยๆไม่ต้องให้ทุนเพราะว่ามันเป็นการเข้าใจผิดอะไรเงี้ย
ไม่เพราะว่าถ้าในชีวิตจริงมันเป็นอย่างนั้นมันโมฆะนะเว้ยเดิมพันโมฆะ
ก็เหมือนเขาไม่จ่ายอะ เพราะว่าเข้าใจผิด
มันมัน feel แบบในเมื่อถ้าถ้ามันถ้าถ้าตามหลักแล้วว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะมันมันเป็นการโมฆะเลยนะครับในการเล่นเล่นการพนันอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการเข้าใจผิดจริงๆมันควรโมฆะเลยนะครับ
คุณบอก ไปเลย
ตามหลักแล้วอะครับ
ผมผมขอ
อันนี้พูด
อีกทีนึงได้ไหม
ก็คืออย่างนี้ครับ ก็คือ จี ซี มาแทงมาแทงโต๊ะบาร์ใช่ไหมครับ จี ซี อะแทงแดงครับแล้วทีเนี้ยผมก็รับให้ แล้วทีเนี้ย จี ซี มันมันโต๊ะมันได้แดงครับ
ไม่ น้ำเงินเฮียน้ำเงิน
อ่ะอ่ะแทงน้ำเงินครับ แล้วทีเนี้ยโต๊ะมันได้น้ำเงินครับ จี ซี อ่ะต้องได้เงินสองแสนถูกไหมครับ แต่เหมือน จี ซี เขาแบบขอเลข ไอ ดี ผมอะครับ ใช่ ทีนี้พอเขาขอเลข ไอ ดี ผมปุ๊บ ผมก็เลยเออใช้เหลี่ยมเลยละกันอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกเลข ไอ ดี ไปแล้ว จี ซี ก็ให้เงินมาครับ จี ซี ให้เงินมาปุ๊บผมก็เลยเออไปเลยอะไรอย่างงี้ ใช้ใช้เหลี่ยมเลย เพราะเขาขอเลข ไอ ดี ผมเองอะครับ ใช่ครับ ทีนี้พอผมได้ตังค์ผมก็ไปแล้วทีตอนเนี้ย จี ซี เขาโทรโทรตามกลับมาก็เลยมาคุยกัน
โหลพี่โท
จี ซี เขาจะเอาเงินกลับอะครับ ผมก็เลยเออให้ให้ต้นได้ครับสองแสนแต่เหมือน จี ซี เขาจะเอาจะเอาทุนด้วยครับอีกสองแสนก็คือรวมเป็นสี่แสน
เจตนาเขาไม่ดีครับแอดมิน
ก็มันแทงถูกครับ
ใช่ครับเพราะว่าผมใช้เหลี่ยมในการเล่นไงครับ ผมมองว่าถ้ามันไม่ผิดกฎผมใช้เหลี่ยมในการเล่นได้ครับ แต่ถ้ามันผิดกฎผมคืนให้ได้หมดเลยนะ ผมเลยผมเลยมาคุยได้ไงครับว่ามันใช้เหลี่ยมในการเล่นได้หรือเปล่าครับ
respect เลย
ผมพูดตรงๆผมผมยังงงอยู่นะ
เอออันอันนี้อ่ะสมมติอ่ะแอดมินกับผมนะ อ่ะเหมือนผมอ่ะอ่ะแอดมินเปิดโต๊ะ ผมอาจจะแทงน้ำเงิน และแอดมินรับ แต่ผมอ่ะแต่โต๊ะมันถูกน้ำเงิน ผมอะควรได้ตังค์นะ แต่ผมอ่ะเข้าใจผิดนึกว่าผมแทงผิดกับแอดมินผมเลยแบบถามเลขกระเป๋าแอดมิน
มึงพูดอย่างนั้นมึงไม่ถูกเว้ยมึงต้องบอก
อ่าแล้วแอดมินได้ตังค์ไปส่วนนั้นนะสมมติผมแทงแสนหนึ่ง
ผมก็นึก พูดแบบว่า
แอดมินได้ไปแสนหนึ่ง
เจตนานี่มึ
แต่จริงๆอ่ะแอดมินไม่ควรได้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าใจไหมครับ
คุยต่อเลย
แอดมินควรแบบว่าควรคืนควรคืนทั้งทุนแล้วก็กำไรที่ควรจะจ่ายให้กับผม แต่เขาอ่ะใช้ใช้แบบว่าเล่ห์เหลี่ยม เล่ห์เหลี่ยมในการแบบว่าคืนแค่ทุนแต่ไม่คืนกำไร
ทีนี้ครับ
คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้คือเพื่อนผมมันมันงงไงครับ เพราะว่ามันมันนึกว่าตอนมันบอกผมว่ามันนึกว่ามันรับรับแดงแล้วมันก็รับเงินมาแล้วทีนี้ จี ซี มาตามคืนถูกต้องไหมครับ ก็ทีนี้เพื่อนผมก็จะคืนแต่ทุน เพราะว่ามันมันนึกว่ามันรับแดงมาอะไรเงี้ยประประมาณเนี้ยครับ
เอาง่ายๆคือเขาเจตนาไม่ดีครับเหมือนเหมือนน้องผมแค่แบบว่าเข้าใจผิดเขาก็เลยไม่ให้กำไรที่ควรจะถูกอะครับ
ที่ผมฟัง
ประมาณนั้น
เหมือนเขาเล่อะถ้าพูดตรงๆเหมือนเล่ห์เหลี่ยมในการบิด
เพราะว่าตอนที่ผมพูดมันก็ไม่มีคำว่าแดงอ่ะ
ก็คือฝั่งทางฝั่ง จี ซี ไปแทงถูกไหม
ใช่
ใช่ครับใช่
แทงอ่าแทงทางฝั่งทางฝั่งชุดชุดดำชุดดำก็ก็บอกรับถูกไหม
ใช่ครับใช่แล้วทีนี้เขาผมมาถูก
ตอนแรกอะผมอะคิดว่าตัวผมเองอะแทงแดงด้วยซ้ำครับรับแดงด้วยซ้ำครับ ใช่ครับทีนี้พอพอพอทีเนี้ยพอก่อนหน้านี้ผมคุยกันมาว่าเขาแทงน้ำเงินจริงๆโอเคก็ตามนั้นเลยก็ได้ผมก็เลยเออนี่เลยผมก็เลยบอกเลยว่าในเมื่อมันเป็นน้ำเงินเนี่ยผมก็เลยใช้เหลี่ยมได้เลยไหมถ้ามันใช้เหลี่ยมถ้ามันใช้เหลี่ยมตามแบบ
ก็ มัน
roleplay ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันเป็นการผิดกฎ get ไหมครับ
ไม่ได้ดิมันมัน
เหลี่ยม
นั่นนั่นแหละครับถ้าถ้ามันไม่ได้ผมก็ผมก็คืนให้ได้ครับผมเลยเรียกแอดมินมาคุยนี่แหละครับถ้ามันไม่ได้ผมก็จะคืนทั้งต้นทั้งดอกเลย
แบบ
ใช่เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจในกฎส่วนนี้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้บิดแต่มันเป็นมันเป็นแค่การเข้าใจผิด
ถ้าถ้าเราถ้าเราแทงจับเสริมมือเปล่าคือแทงอะไรก็คือต้องก็ต้องตามนั้นเลยครับ
นั่นคือน้องผมก็ได้
แต่แต่ ใช่คืนได้ครับคืนได้ไม่มีปัญหาครับถ้ามันผิดกฎครับคืนได้คืนได้
บอกวอลเลขกระเป๋าเลย
ได้ครับเลขอะไรครับ
อยู่ไว้
สองศูนย์สองหนึ่งครับ
ก็เรามีเราก็ค่อยๆคุยกัน
ผมผมแค่แบบสับสนเฉยๆครับเนี่ยแต่ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วครับถ้าสุดท้ายแล้วมันเป็นการเข้าใจผิดแล้วก็ตาม แต่ถ้ามันถ้ามันแทงถูกก็ต้องได้เงินครับตามตามนั้นครับ
ไม่แต่แต่ไอการจับจับเสริมมือเปล่านี้มัน
แต่จับเสือมือเปล่ามันไม่ได้จับเสือมือเปล่าครับมันเป็นการแทงกันแต่ว่าแทงเข้าใจผิดครับ
หัวฟ้า
มีตังค์มีตังค์กันหมด
ครับ
แทงมาแทงมา
มันมันคือการจับเสริมมือเปล่าครับ
ขออนุญาตนะครับ เออมึงอยู่มันก็ขึ้นมาดิ
โอเคครับโทษทีครับขอบคุณมากครับที่แบบมาอธิบายกฎให้ผมเข้าใจขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ฮัลโหลแอดครับ
รถกูรถกูเฮ้ยเอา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 
อ๋อคืออะไรวะ
ไม่
แอดแอดแอดมานี่หน่อยได้ไหมครับ
รถกูเฮ้ยรถกูไปแล้วเฮ้ย
ไอ้เหนียวยังไงสรุปยังไงเนี่ยกูงงอ่ะไอ้เหี้ยมันใช้สรุปมันใช้เหลี่ยมไม่ได้ถูกปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันมึงไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ถ้าแอดมินมามึงต้องพูดประมาณว่าแอดแอดมินครับเพราะว่าผมผมไปผมก็เข้าใจว่าผมผมรับรับแทงแดงอะไรอย่างเงี้ยมึงมึงไปพูดมึงไปยอมรับหมดเลยอ่ะเมื่อกี้
อ้าวก็
มันเสียไป
ไม่คือมันกูมองว่าถ้ามันพูดถึงเรื่องกฎแล้วอ่ะมันก็ต้องพูดความจริงแล้วปะ
อืมเออไม่เป็นไร
มึงมองกูอะนะมึงเข้าใจที่กูจะสื่อปะในเมื่อเขาพูด
ใน
ในเมื่อเขาพูดถึงเรื่องกฎแล้วอะ
มันเอารถกูไปด้วยแล้วเนี่ย
กูกูก็เลยเออพูดพูดข้างนอกไปเลยเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องกฎ
ไม่เอาครับ
แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่า
ไปดิแทงคืนมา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 
ถือว่าได้รู้
ชิวๆ
ถือว่าได้รู้ไว้ว่ามันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ตามนั้นจบมึงมีค่าให้กูไหมเดี๋ยวขอค่าเลยดิจะตาย
เลขเลข
เลขหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่
ได้รู้ไว้ไม่พอเนี่ย
แล้วเราไปไงเนี่ย
โดนหมัดแล้วด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยมันเอารถกูไปเนี่ย
ปวดหัว
เฮ้ยบุญมามาไหลจัดเลยแดงไหลจัดเลยบุญ
สรุปให้กูไหลหรืออะไรยังไงกูงงจัดเลยตอนเนี้ย
รับ player นะครับ
ครับสองแสน
มันอยู่นี่เฮีย
แล้วผมไม่ผมเหลือ
เออครับก็สุดท้ายแล้วมันเป็นการเข้าใจผิดนะครับก็แค่จะใช้เหลี่ยมเล่นนะครับ
เจ็ดแสนแล้วผมหมดตัวละ
ผมงงจัดเลยครับมันจะอะไรขนาดนั้นนะ
มาใหม่ได้เฮียเด้อเดี๋ยวรอ
ก็ถ้ามันผิดกฎผมก็คืนให้อยู่แล้วเข้าใจไหม
เฮีย
แต่คือมุมมองผมอะผมมองว่าถ้ามันเป็นการผิดกฎอะผมก็ควรพูดความจริงถูกป่ะครับ
มึงได้เป็นหมื่นแล้ว
ผมก็แค่อยากรู้ว่าเออถ้าผมพูดความจริงไปอะแล้วมันแล้วมันไม่ได้อะมันก็จะคืนเพราะเพราะเจตนาผมอะเจตนาผมอะคือผมอะต้องต้องต้องการจะคืนต้องการจะคืนอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นการผิดกฎอะเข้าใจไหมครับแล้วแล้วแต่ทีนี้เหมือนอะไรไม่รู้ว่ะงงจัดเลย
ไอ้บุญมึงมีเบอร์มัน
ผมถึงพูดความจริงไงผมไม่ได้จะใช้เหลี่ยมส้นตีนอะไรอยู่
เบอร์ จี ซี ใช่ป่ะบุญ
อะไรนะ
เราไปไงเนี่ยพี่
โทรโทรให้เขารถมาคืนหน่อยดิโคโมดา
จี ซี เหรอ
เออเมื่อกี้
ถ้ามันผิดกฎผมก็คืนไงครับผมก็เลยพูดความจริงไปไง
ร้านได้พี่
แค่นั้นเลยคือคือจบเลยแค่นั้นแหละ
ร้านได้ครับได้ที่ครับพี่บ้า
มึงมึงโทรเบอร์ไหนอะมึงโทรเบอร์ไหน
ฮัลโหลกับพี่พี่เจลีดกับพี่พี่เจลีดร้านที่กับพี่
อะไรวะเนี่ย
ใครเขาทำเสียงอะไรวะ
ฮัลโหลครับใครอยากรวยนะครับหลานได้นะครับพี่บ้า
ไอ้น้องกูมาครบนะแปดคนอะ
ครับนี่ไงครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ จี ซี จี ซี ครับเออเมื่อกี้มันเป็นรถของเพื่อนผมครับเอารถมาคืนหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยใครเอารถเข้ามาน่ะไปเอารถเข้าคืนไปดิ
รถรถสี่เมื่อกี้ครับรถสี่ใช่ปะรถมึงมึงอะ
เออรถสี่อะไอเบอร์เบอร์น้องกูเบอร์
ถ้าถ้าเคยเต้ผมนี่เลขลอยเลยกับผมอันนี้ก็ของจริงครับ
เก้าห้า
นี่ปีบ้าผมเลยหาเบิ้ล
มึงโทรติดต่อ
บอกมาเส้นครับ
ครอบครัวเลย
เบอร์อะไรนะ
สองเจ็ดหกแปดศูนย์เก้าห้าสองเจ็ดหกแปดศูนย์เก้าห้า
เจอยู่นี่สองเจ็ดหก
ครับแมว
สองเจ็ดหกแปดศูนย์เก้าห้าไอเจไปนี่ดิเจเจเจโทรไปดิสองเบอร์อะไรนะเดี๋ยว
สอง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 เจ็ดสองเจ็ดหกแปดศูนย์เก้าห้าบอกว่าอีกสองคนอ่ะว่าไปไปไปเลยได้
อะไรนะ
ฟรี
สองเลยนะ
สองเจ็ดหกแปดศูนย์เก้าห้า
สองเจ็ดหกแปดศูนย์เก้าห้าแล้วต้องเล่นอะไรบ้างอ่ะต้องเข้ามาทุกวันเลยปะ
ไม่ไม่ไม่
ฮัลโหลครับ
เนี่ยก็บอกว่าจะมาขึ้นขึ้นครอบครัวบอกว่า
จะมาขึ้นครอบครัวครับ
ของของโปโลอ่ะ
ของ
ขาดสอง
โปโลอ่ะ
ขาดขาดสองอ่ะขาดอีกหนึ่งอ่ะ
โอเคครับ
พี่วิลลี่แล้วเราไปไงนะพี่
เออ
เจนายป่ะวะ
เอารถมาคืนนี่
เจนายเลย
เขาจะเอามาคืนไหมนี่
ชื่อชื่อโจ๊กมันชื่อโจ๊ก
ผมว่าเขาไม่น่าเอามาคืนนะ
ใช่เหรอเขาบอกจะเอามาคืนได้บุญเขาบอกครับ
อะไรนะไม่เขาบอกจะเอามาคืน
สูตรฮูดก็หาชื่ออะไรก็ได้ก๊อปแจกฟรีในสตาร์คอมมูเยอะแยะไอ้เหี้ยสูตรฮูดอ่ะ หา
จ้องอะไรครับมันจะจ้องอะไรอีกก็เอาเงินคืนไปแล้วมันเป็นการผิดกฎกูก็คืนเงินไปแล้วจะจ้องอะไรครับจ้องอะไร
ผมไม่มีว่ะครับ
ก็ถึงบอกไงที่ผมพูดความจริงเพราะผมกลัวว่ามันจะเป็นการผิดกฎถ้ามันเป็นการผิดกฎก็คืนเงินซะอะไรเงี้ยจบ
รถไอติมครับ
ผมไม่ได้จะเล่นไม่ได้จะใช้เหลี่ยมอะไรให้ชนะเอาเงินขนาดนั้นครับผมก็พูดความจริงไงเออถ้ามันเป็นการผิดกฎก็คืนจบอะไรเงี้ย
ตายได้ไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอติมนี่มันเอาไว้ทำอะไร
จัดเลย
ไอติมก็เพิ่มหลอดเลือดกับลดหลอด
โอ้วิลลี่
พี่เจวิลลี่เดิมพันอีกไหมพี่
ครับครับผม
ผมผมผมเป็นคนดีคนดีเกินว่ะ
โอ้เงินเขาขายกี่เม็ดอ่ะ
มีเจ็ดเม็ดเอาไหมแบ่งกันไหม
อยาก
เออเว้ย
เอาเอาเอากี่เม็ดอ่ะ